ห้ามโอนมัดจำใดๆทั้งสิ้น ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณาให้เท่านั้น ไม่มีส่วนใดๆกับรถคันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ผมพลเอกประยุทธ์ขอมาทำหน้าที่พิเศษ รีวิวรถมือสอง อย่าตกใจนะครับ ไม่ใช่งานประจำของผม แต่ก็ทำได้ รถคันนี้คือ D-Max CAB ปี 2007 เครื่องดีเซล 2.5 ประหยัดน้ำมันสุดๆ ราคาสุด 89,000 บาทเท่านั้นครับ พร้อมใช้งานทันที เครื่องแน่นๆ เกียร์ดีๆ แอร์ก็เย็นเหมือนใจคนมีความรัก เล่มครบ ชุดโอนพร้อม ภาษีขาดเกินก็ว่ากันไปตามสภาพ ไม่ต้องหลบซ่อนอะไร รถอยู่ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ใครสนใจโทรเลยครับที่ 093-603-6229 จำไว้นะครับพี่น้อง การเลือกซื้อรถเหมือนการเลือกคนข้างกาย ต้องดูเครื่อง ดูใจ ดูภายใน ไม่ใช่ดูแต่ภายนอกอย่างเดียวนะครับ ผมมารีวิวให้เฉยๆนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่รถของผม อย่าลืมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับพี่น้อง จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเสียงผมอีกบ่อยๆนะครับ